สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังให้เกียรติ ติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ กระท่อมแอนนาฟาร์ม ซึ่งเป็นชมรมนะครับที่ส่งเสริมการ ปลูกกระท่อม แล้วก็รับซื้อกระท่อมในราคาประกัน คือชมรมของเราเนี่ยนะครับรวมตัวกันระหว่างผู้ปลูกนี่แหละ ที่มีความชอบในเรื่องกระท่อมเหมือนกัน แล้วก็มารวมตัวกัน หลังจากนั้นเราก็มีผู้จัดจำหน่าย แล้วก็มีการแปรรูปในกลุ่มของเราเอง ข้อดีของการปลูกกระท่อมในเชิงพาณิชย์เนี่ยมีมากมายหลายอย่างนะครับ อันนี้เราพูดถึงเชิงพาณิชย์นะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการปลูกตามบ้าน อย่างแรกก็คือว่ากระท่อมเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรมีคุณสมบัติในการที่จะดูแลร่างกายหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะเบาหวานนะครับ อย่างที่2เนี่ยกระท่อมเป็นพืชระยะยาวครับ ปลูกครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้เป็น10 ปีเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องปลูกบ่อย อย่างที่3เนี่ยยิ่งปลูกนานเนี่ยมูลค่ายิ่งเพิ่มขึ้น อย่างปลูกปีแรกๆเนี่ยอาจจะได้ไม่กี่กิโลนะครับ แต่หลังจากนั้น3 ปี 5 ปีต้นใหญ่ขึ้นเนี่ยอัตราการเก็บก็จะมากขึ้น อย่างที่4ไม่ต้องลงทุนนะครับมากๆนะครับ แต่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะการปลูกตอน1ไร่เนี่ยก็ใช้ทุนไม่มากนะครับ แต่ผลตอบแทนตอน1ไร่นี้มหาศาลเลย อย่างที่5เนี่ย ข้อดีนี่ดีมากๆเลยนะครับ คือเป็นการเริ่มต้นสตาร์ทธุรกิจพร้อมๆกันทั่วประเทศ ไม่ว่าเจ้าใหญ่เจ้าเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสเท่าเทียมกันแล้วครับ ที่จะมีผลตอบแทนคือเริ่มนับหนึ่งพร้อมๆกัน อย่างที่6นะครับ กระท่อมเนี่ยใช้แทนยาบางชนิดได้ในระยะยาวเนี่ยสามารถที่จะแตกออกไปเป็นสรรพคุณหลายๆอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีอนาคตครับ ข้อดีข้อที่7คือเป็นที่ต้องการของตลาดทั่วโลก คือวันนี้เนี่ยนะครับกระท่อมไทยเนี่ยถือว่าทั่วโลกเขารู้จักละ เหลือแต่ว่าทำยังไงเราจะจัดการส่งออกได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดต้องการ นะครับ ข้อที่8เนี่ยในเมื่อตลาดโลกต้องการเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่ทีนี้เราไม่ได้พูดถึงในประเทศเราเจ้าเดียวนะครับ อย่างเดียวนะ แต่เราพูดถึงว่าทั่วโลกที่ผู้คนเป็นหลายพันล้านเนี่ยนะครับ ที่มีความต้องการที่จะใช้พืชกระท่อมของเราเนี่ยในการไปใช้ทางยาบ้าง ใช้ทางเสริมอาหารบ้าง นะครับ หรือว่าใช้ทาง เป็นน้ำผลไม้เครื่องดื่มต่างๆ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีตลาดใหญ่รองรับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอที่จะจัดจำหน่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ดี แล้วก็มีระบบกฎหมายที่ส่งเสริมกันอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นตลาดใหญ่มากๆ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไปขายใคร และข้อที่9เนี่ยนะครับ มีการรับประกันราคาซื้ออย่างแน่นอนและชัดเจน โดยเฉพาะที่ชมรมของเรานี่นะครับ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเราก็จะมีการประกันราคาให้ ก็คือกิโลละ200 บาท เพราะฉะนั้นนะครับท่านปลูกกับชมรมของเราเนี่ย ก็รับรองได้ว่าท่านมีที่ขายแน่ๆแล้วก็ในราคาที่คุ้มค่าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการปลูกกระท่อมเนี่ยมีอนาคตแน่นอน เพราะอะไรครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเงินสดก็จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือน ไม่ใช่ตามฤดูกาลนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการออกใบการออกดอกการเจริญเติบโตเนี่ยก็ทำเงินให้ท่านตลอดเวลา คือเงินจะงอกเงยให้ท่านได้ตลอดเวลา นี่คือข้อดีของการปลูกกระท่อมเชิงพาณิชย์ครับฝากไว้ให้กับพี่น้องพิจารณานะครับสวัสดีครับ